สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระพล ครสิงห์นะครับ จะมาทำงานที่อาจารย์มอบหมายนะครับ ตัวอย่างที่ 5.1 บทที่ 5 นะครับ ถังความดันทรงกระบอกกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยที่ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ความดันภายในซึ่งเปลี่ยนจาก 15 บาร์ครับ วัสดุถังเป็นเหล็กกล้า AISI 1020 นะครับ จงหาความหนาของถังนะครับ โดยใช้ค่าความปลอดภัยอยู่ที่ 5 นะครับ ให้ใช้สมการของโรเจอร์ แล้วก็มานะครับ จากตารางขอ 2 นะครับ Strength Y นะครับ Strength Y เท่ากับ 43 H ก็เนี่ยเราก็จะมาแปลงค่า Strength Y นะครับ ก็จะมาตัด H ออกนะครับ ให้เป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับได้ออกมาครับ ก็ Strength U นะครับ เอามาคูณกับ 6.895 นะครับ เท่ากับ 448.20 นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ขีดจำกัดความหนา ขีดจำกัดความทนทานนะครับ Strength N นะครับ ก็คือ 0.5 นะครับ Strength U แล้วก็มาคูณกับ Strength U นะครับเนี่ย 0.5 คูณ 448.20 ก็จะได้เท่ากับ 244 224.10 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ จากรูป 3 จากรูปนะครับ ตัวประกอบของผิวนะครับ KA เท่ากับ 0.68 สมมุติว่าความหนาของผนังไม่เกิน 8 มิลลิเมตร ดังนั้นตัวประกอบของขนาดนะครับ ก็อยู่ที่ KB เท่ากับ 1 นะครับ ตัวประกอบของแรงนะครับ KC เท่ากับ 0.08 นะครับ ความต้านแรงทนทานนะครับ ก็เป็น Strength N นะครับ ก็มาคูณกันนะครับกับ KA คูณกับ KA แล้วก็ KB แล้วก็ KC นะครับ แล้วก็นะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ 121.91 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ก็เนี่ยครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ มาหาPM นะครับ PM ก็จะได้ตรงนี้ครับ ความเค้นเฉือนนะครับ ก็จะได้ตรงนี้ครับออกมา ก็จะเท่ากับ 0.75 MPa นะครับ ต่อมาเราก็มาหาความดันส่วนเปลี่ยนนะครับ PA นะครับ ก็เอามาแทนค่ามานะครับ ก็จะเป็น 1.5 ลบ 0 หาร 2 เท่ากับ 0.75 นะครับ MPa นะครับ ความเค้นเฉือนนะครับ ก็ Strength N นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเนี่ยครับ 375 ส่วน T นะครับ หน่วยก็เป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ความเค้นส่วนเปลี่ยนนะครับ ก็นี่จะได้ออกมาครับ เป็นตัวนี้ครับ แล้วก็สมมุติว่าความเค้นหนาแน่น KT เท่ากับ 1 จากสมการ 5.7 นะครับ แทนค่าก็จะเป็นนะครับ สมการนี้แทนค่าครับ ก็จะได้ออกมา 21.70 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาที่ได้เกิน 8 มิลลิเมตร ดังนั้นให้ใช้ตัวประกอบขนาด KB เท่ากับ 0.08 0.85 นะครับ ก็จะได้เนี่ยครับออกมา 103.62 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ใช้สมการ 5.7 นะครับ ก็จะได้ T ออกมานะครับ เป็น 24.2.42 นะครับมิลลิเมตรนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ